แล้วก็มันจะมีความเชื่อนะว่าการที่แบบให้หางปลาแล้วปลากินเนี่ยคนให้เนี่ยจะได้แฟนไป
เฮ้ย
เฮ้ย
กินแรงอะไรขนาดนี้บ้าบอผมกำลังจะมีแฟนแล้วอ่ะคุณณดล
ปลาทำเอาแล้วไง นี่คงหนาวกว่าคืนอื่นร้องไงวะนี่รถตะไลกับรถเมล์อันไหนเก่ากว่ากันนะ อ่ะ
รู้แล้ว
ไหนลองพูดสวัสดีครับด้วย รักนะเหรอ Te amo แล้วก็จะมี te quiero te amo te quiero
Te amo te quiero 사랑해요 จะบอกว่ารักกี่ภาษาบริ
me encanta tu